สวัสดีครับ พบกับผมช่อง ภูมิรถไฟไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จุดตัดรถไฟดอยตินะครับ ระหว่างรอขบวน 407 ผ่านนะครับจุดตัดดอยติขณะนี้นะครับ ก็มีกำลังมีการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟนะฮะ ครับ อันนี้เป็นถนน เลียบรางรถไฟนะครับ ที่ไปทางเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟนะครับ ระหว่างรอขบวนที่ 407 ผ่านนะครับ นะครับขบวน 407 นะครับ ก็กำลังจะผ่านจุดตัดรถไฟดอยติแล้วนะฮะ ฝั่งนู้นเอาเครื่องกั้นลงแล้วนะฮะ อันนั้นจะเป็นฝั่งที่มาจากในเมืองลำพูนนะครับ ลงพอดีนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ครับ หลังจากนี้ผมก็จะไปถ่ายฝั่งนั้นไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าเขา มีการก่อสร้างตรงนั้นพอดีนะครับ การจราจรจุดตัดนี้ค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ ทางพนักงานเครื่องกั้นก็นำเครื่องกั้นลงครบทุกตัวแล้วนะฮะ 5 ตัวนะครับ มาจากฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้นะครับ มาแล้วนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือเพิ่มเติมท่านสามารถเม้นต์มาได้ในใต้คลิปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ